สวัสดีแฟนฟุตบอลครับและนี่คือรายการติดท็อป สิบ ประจำสัปดาห์นี้กับผมบอลเศรษฐวัฒน์อันดับทีมฟุตบอลชายที่ดีสุดในโลกตามการจัดอันดับ ฟีฟ่า Ranking จะมีทีมไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนก่อนอื่นครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับทุกคนมาเริ่มกันที่อันดับ สิบ ครับทีมตราหมากรุกโครเอเชียกับคะแนน ฟีฟ่า Ranking หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คะแนนโครเอเชียถือเป็นหนึ่งทีมในยุโรปครับที่ทำผลงานที่อย่างน่าประทับใจตลอดทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าเดย์ในทุกครั้งที่ผ่านมาครับรวมถึงฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสามารถเข้าได้ถึงรอบรองชนะเลิศครับโดยแพ้กับทีมแชมป์โลกจากอาร์เจนตินานั่นแหละครับแถมฟุตบอลเนชั่นลีกครั้งที่ผ่านมาก็จบที่การรองแชมป์แพ้สเปนอย่างน่าเสียดายครับทุกคน มาที่อันดับ เก้า ครับอัสซูรี่อิตาลีกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คะแนนแม้ฟุตบอลโลกรอบที่ผ่านมาอิตาลีจะไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นได้ครับแต่ด้วยบุญเก่าที่คว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มาครองได้ยังคงสร้างแต้มให้อิตาลีติดอยู่ในอันดับ เก้า ฟีฟ่าแรงกิ้งของทีมชายฟุตบอลโลกทุกคน อันดับที่ แปด ครับกระทิงดุสเปนกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คะแนนอดีตแชมป์โลกปี สองพันสิบ และแชมป์ยูโรปี สองพันสิบสอง ยังมีแรงกิ้งมากพอครับให้สเปนยังคงเป็นชาติที่อยู่ในท็อป สิบ ของฟุตบอลโลกต่อไปแม้ฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดสเปนจะตกเพียงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการแพ้จุดโทษโมร็อกโกแต่ในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกและการคว้าแชมป์ฟุตบอลเนชั่นลีกก็ทำให้สเปนรั้งอันดับ แปด ของโลกได้สำเร็จ อันดับที่ เจ็ด อัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดสองหก คะแนนเนเธอร์แลนด์เป็นอีกหนึ่งชาติครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวในฟุตบอลโลกรอบล่าสุดโดยการเกือบจะชนะอาร์เจนตินาอยู่แล้วครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแต่เจอทีเด็ดในช่วงจุดโทษแทนแถมในฟุตบอลเนชั่นลีกก็ยังคว้าอันดับ สี่ ไปครองได้เกมต่างๆที่มีคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งก็เก็บได้ไม่พลาดไม่แปลกครับที่เนเธอร์แลนด์จะอยู่อันดับ เจ็ด อันดับที่ หก ฝอยทองโปรตุเกสครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสาม คะแนนมากกว่าเนเธอร์แลนด์อยู่เล็กน้อยเท่านั้นครับโปรตุเกสเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำผลงานได้อย่างดีครับในฟุตบอลโลกรอบที่ผ่านมาโดยแพ้โมร็อกโก หนึ่งศูนย์ เท่านั้นครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแต่ที่สำคัญที่ทำให้โปรตุเกสยังรั้งอยู่อันดับ หก คือการชนะ แปด เกมรวดครับในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกทำให้คะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งก็มากขึ้นเช่นกัน เข้าสู่ top five ครับทุกคนอันดับที่ ห้า ปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียมกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คะแนนทุกคนครับแม้เบลเยียมจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฟุตบอลโลกรอบที่ผ่านมาคือการจบแค่รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นแถมผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีแต่ทุกคนเบลเยียมเป็นอีกหนึ่งทีมครับถ้าย้อนไปสัก สี่ห้า ปีพวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งมากๆครับเก็บคะแนนในฟีฟ่าเดย์ได้มากมายครับจึงไม่แปลกที่ยังรั้งอยู่อันดับห้า ต่อกันที่อันดับสี่ครับสิงโตคำรามอังกฤษกับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด คะแนนโดยผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นกันครับในสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่ผ่านมาทั้งผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบล่าสุดและจบที่รองแชมป์ในฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ ในโปรแกรม FIFA Day แปดเกมหลังสุดอังกฤษก็ชนะได้ถึงเจ็ดครั้งส่งผลให้คะแนน FIFA Ranking ของสิงโตคำรามยังสูงอยู่เช่นเคย อันดับที่สามแซมบ้าบราซิล หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง คะแนนครับบราซิลเป็นอีกหนึ่งชาติครับทุกคนที่ไม่ว่าจะมีการจัดอันดับ FIFA Ranking ครั้งไหนพวกเขาก็ยังอยู่แถวๆ top five ในทุกช่วงเวลากับผลงานรอบแปดทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาและรองแชมป์โคปาอเมริกาครั้งก่อนครับทำให้พวกเขายังคงมีแต้ม FIFA Ranking ที่สูงอยู่เช่นเคย อันดับที่สองแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด และรองแชมป์ครั้งล่าสุดตราไก่ฝรั่งเศสกับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม คะแนนไม่ต้องบอกเลยครับทุกคนด้วยผลงานที่ผ่านมามันก็เพียงพออยู่แล้วครับที่จะทำให้ฝรั่งเศสกลายเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกเป็นอันดับสอง และอันดับที่หนึ่งทีมที่มีคะแนน FIFA Ranking มากที่สุดในโลกหรือทีมฟุตบอลชายอันดับหนึ่งของโลกใช่ครับทุกคนฟ้าขาวอาร์เจนตินาทีมแชมป์โลกสมัยล่าสุดครับไม่มีใครเกินพวกเขาอีกแล้วกับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนนอกจากคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ได้แล้วทุกคนอาร์เจนตินายังเป็นแชมป์โคปาอเมริการอบล่าสุดอีกด้วยครับแถมถ้ารวมในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาอาร์เจนตินาชนะ สิบเกมติดต่อกันเลยครับในแมตช์ FIFA Day และถ้าถามหาความปราชัยครั้งล่าสุดของทีมฟ้าขาวแล้วก็ต้องย้อนไปโน่นครับแปดปีที่แล้วในฟุตบอลโคปาอเมริกาครั้งก่อนครับที่แพ้บราซิลในรอบรองชนะเลิศและนี่คือรายการติดท็อป สิบ ประจำสัปดาห์นี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ